โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อ มื้อนี้ก็มาพบพ้อน้องแหลกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ป้าอยู่แถวทุ่งนาบ่อนใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้อง มาขุดกะปู น้องละน้อยเพิ่นนำ แล้วก็มากับเพิ่นละตีเพิ่นนำเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาขุดบ่อนใหม่ โดย ป้ามาเบิ่งในคูก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้อง เป็นไดละน้อย ขุดได้บ่ละ อ่ะ สบายดีละ
สบายดี
โดย ได้กบพร้อมเนาะพ่อแม่พี่น้อง กบน้อย บ่ใหญ่ปานใด นี่แหละน้อย ฮูใหญ่เติบเด้นี่ โดยเนาะ สบายดีเพื่อนละตี มานำกันสามคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งใหม่พี่น้องบัดนี้ ฮูกะปูเบิ่งหลายๆ
เข้ามาทางนี้เลิกเติบเนาะ จนสิหาบ่เห็น <laughs> ได้ยินเพิ่นว่า ว้าโต ขุดนำหลังข่อยได้หลายกว่าข่อยอีกเด้
ดินมันอ่อน
ตัวใหญ่แฮง โอ้ กาบบักใหญ่
เวลาจกกะปูนะมันจกยากเนาะ แกะเสือกอะ แกะเสือขาว
มาโดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง ไปขุดเบิ่งก่อน ใส่น้องละน้อยเฮ็ดเสียแล้วบ่จัก ดินอ่อนแล้วก็อยู่ตื้นนำ คันขุดไว คันขุดไวคือเพิ่นละตีก็ถึงไว คือข่อยน่ะ คันขุดไวแล้วมันสิซับ
เลิกแฮงจนมันบ่เห็นเลย มันดินเหนียวเนาะ
ดินมันเหนียวแล้วมันถมฮูมันเฮ้ย
แม่น ว่าเลิกโพดตัวนี้นะ ดินมันเหนียวโพด เปลี่ยนเสื้อเปื้อน
มายามแลง ตอนนี้ก็ 5 โมงแล้ว ສຽມຕິດອັນ ຂີ້ດິນຕິດສຽມ ບໍ່ຜິດ.
ມືດ ມັນແຈ້ງເລີຍ. ໜາວໆ ນີ້ ຕອນແລກນະຈົກຍາກ ຢ້ານເສື້ອເປື້ອນ ເສື້ອຂາວ ມັນຊິສັກຫຍັງ. ພູນ້ອຍແຄ່ນີ້ ແຕ່ວ່າອັນນີ້ມັນງ່ອຍ.
ຮູມັນເສຍອີກແລ້ວເຮີ້ຍ.
ດິນມັນໜຽວ ບໍ່ຈັກມັນອັດຮູໄວ້. ສະໄໝມັນ ຕົວມັນນຳບົວມັນສະໄໝ
ມີຮູຫຼາຍເນາະ.
ຫຼາຍ
ມີຈິຫຼໍ່ຫຼาย
ຫາກໍມາຄູນມື້ແລກ
ເກືອບຫາບໍ່ເຫັນ.
ບໍ່ເຄີຍມາ. ຕົວນ້ອຍກັບຕົວນ້ອຍ.
ຂ້ອຍກໍໄປຢືມເອົາສຽມນຳແມ່ເຖົ້າມາ. ໂອ້ ດິນໜຽວແຮງເລີຍ. ຄືວ່າມີຜັກພວກນີ້ບໍ່ທັນ ຜັກຫຍັງກໍ
ບໍ່
ຄືວ່າຜັກຫຍັງວະ
ຜັກແຍງນະ ບໍ່ເຫັນຈ້ະ. ເຊົ້ານີ້ເພິ່ນມາເກັບເພິ່ນວ່າ ເຮົາມາອາດຈະບໍ່ຖືກ.
ຄິດວ່າຊິມີກົບ.
ຫຼາຍປານໃດ ນ້ອຍ ນ້ອຍໂພດ. ຕື້ນຄັກຕື້ນແນ່.
ດິນໜຽວແຮງເລີຍ.
ขึ้นบ่ถึง ยังบ่ถึงอยู่
บ่แม่น บ่มี มาทางนี้กัน บ่มี ดินมันเหนียวพี่น้อง
ขุดแล้วก็ถมฮูนำพร้อม
เอาแบบซอยหนังเลยพี่น้อง หาขุดเลย มันเป็นของมากเลยนี่ แต่ว่ามันแบบมันเหนียวมัน หาขุดถึงนี่เลย ติ
ดเสียมพร้อม
ขุดมาขั่วมันยังแซ่บเนาะ
อ้า ยังเลิกอยู่
กะปูยามนี้มัน
มันจะไหวไหมเนี่ย
บ่เห็นพี่น้อง
มันเป็นทุ่งนาแบบใดเนาะ
<laughs>
อ้อ ดินเหนียวแฮงๆ
โอ้ คักเลย ยังบ่ถึง
โอ้ ติดเสียมไปเลย ตีออกก็บ่ออก อึบ
ยังบ่ถึงอยู่ นั่นพี่น้อง จกเลยเด้ เป็นฮูกะปูแล้วก็จกไปเลย
ตัวนั้นมันขุดบ่ได้ มันถมฮูมันแหละ
เอาเสียมให้เป็นกะปูนะ ใหญ่กว่าทางพุ้นพี่น้อง กะปูนะ ทางพุ้นมันน้อย
ให้น้องละน้อย เออ
นี่เลิกกันเลิก โอ้ยน้อยเนาะ
ตกขุม
ตกคุ้มกับปูแล้วน้องละน้อยกันนะมัวแต่ถอยหลังอยู่ มันคือนั่นเนาะ โอ้ยเมื่อยแล้วละน้อยเอ้ย ยากดินมันเหนียวเว้ย
คุดเป็นคุดเลย แต่บ่เทิงจะเถื่อ
ทางนี้ก็บ่ถึงคือกัน
ดินอ่อนประเทศ ใครในตัวใหญ่อยู่
โอ้ยยังบ่ถึง
เราเปลี่ยนตัวใหม่แล้วนะมันดินเหนียวนะ
อันนี้แห้งเป็นอันนั่นเลย
ตัวที่เทิงมันเป็นง่าย
ขุดเป็นอยู่บ่แหละฮะ โอ้ได้กบตัวเดียว ขุดยากแน่น้อยหนึ่ง ขุดลงไปแล้วมันทั้งเลิกแล้วก็ดินเหนียวแล้วก็มันก็ ถมหูมันขุดบ่ถึงจักเถื่อ เสียมกับเสียมน้อยเนาะจะเป็นอะไร โอ้บนมา เป็นถุงนาเลย วันนี้ก็เฮือนเขาเจ้า
ว่าเหลือนี่พี่น้อง
นี่ก็เป็นแบบเป็นถุงนาแบบเป็นหนอง
ว้าเหลือพี่น้อง
หืม
เหลือมีได้
เลิกแห้งบ่
บ่แม่นนั่น มันเห็นอยู่แต่มันบ่เหลือน้องละน้อยก็พูดเป็นเนาะ ทางที่พูดนะ ปูมันหายไปใช่บ่ฮู้ มันดินเหนียวเลยนะนี่
มายามแลง โอ้ย สิพอป่นอยู่บ่น้อ
มีกบนำพอแล้ว ป่นกบใส่กะปู ได้กะปู ได้กบเนาะ
เสียมก็เสียมน้อยเลย ติดอันขี้ต้มอยู่ อันดินมันเหนียวเด้
แถวนี้นะฮูบ่หลาย หากว่าตัวใหญ่เนาะ
พาดออก <laughs>
เอามาหน่อยก็ขุด ขุด ขุด
ทางน้องแหล่ขุดประมาณสามขุมสี่ขุม บ่ได้ ยังบ่ได้จักโต เพราะว่าดินมันเหนียว
ดินแข็งพี่น้องทางนี้ก็ โอ้ย อากาศมื้อนี้ก็แบบค่ำๆเลยเนาะ หนาวๆหน่อยหนึ่งพี่น้อง อันได้เขียดน้อยตัวเดียว <laughs> พูดว่าตัวน้อยนะ ขุดไปผัดเถิง
คือบ่เห็น
แต่ว่ามันตัวเดียวหนึ่งเนาะ มีแต่กะปู
บ่เห็นแล้วมันถมบ่จัก
กะปูนาพี่น้องเอ้ย
มันถมบ่
ทางทุ่งนาพี่ผัดไข่แหน่ตัวใหญ่ๆเนาะ ไปขุดอยู่พุ่นนั่นแหละตัวน้อยๆ ตัวแม่พี่น้อง
ปลาตัวใหญ่แฮงเลยเนาะ
อยู่พุ่นก็ตัวน้อยๆซะเนาะ
แม่น ขุดกะปูบ่เก่ง <laughs> ทางน้องแหล่
ได้กบพี่น้องทางนากบตัวหนึ่ง อากาศมันเย็นหนาวๆ
อันนี้ก็คือกันบ่เห็น
ถือน้ำขู่นะ เขาเจ้าก็มาหดผักเนาะเมื่อกี้นี่ มาเบิ่งผักเพิ่นก่อน ป้า เพิ่นเอาอันไม้อันขังไว้บักดีๆ โอ้ แนมจนบ่เห็นพี่น้องเอ้ย ผู้ คือสิงามขนาดเลยผักเพิ่น ผู้ ป้า เพิ่นมาหดผักเนาะ เห็นได้ละน้อย เห็นอยู่บ่ ฮะ ขุดกว้างๆ มันฮูมันจังบ่เสีย
คือหยังวะ
มันขดแล้ว เป็นได้ถึงแล้วบ่ โอ้ย <laughs> เริ่มมืดเลย <laughs> เริ่มแนมบ่เห็นฮูกระปูแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาตอนแลงๆ ซะ ขุดไปขุดมาก็ได้แล้ว มันบ่เลิกปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเด้ กะปู จักน้อยจักใหญ่ส่ำใด ฮูมันน้อยมันก็โตน้อย ฮูมันใหญ่มันก็โตใหญ่ โตน้อยๆ หนึ่ง โตน้อยๆ ก็เอา โอ้ โอ้ เออ โอ้ย มีแต่ครบมือเนาะ สามีก็พอป่นอยู่ดอก ป่นใส่กับกบน้อย น้องละน้อยเพิ่นก็อยากขุดคือกัน เปลี่ยนกันขุดอยู่
กบน้อยสอง
โอ้ย ละน้อย แล้วชาติ <laughs> กบน้อยออกมาบัดนั่งเซยเพิ่นบ่ไหล
เข้าสวนเขาเลย
เข้าสวนแล้ว เจ้าบ่ไหลเนาะ เพิ่นละตีจนหัว โอ้ย เขียดน้อยดองเขานี่บ่ได้ซ้ำ น้องละน้อยเพิ่นขุดเนาะ สงสัยเพิ่นยังตกใจอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่ ซับบ่
เขาขุดกะปู
<laughs> ซับเลยละน้อยเอ้ย ขุดกะปูก็ค่อยๆ ขุดมันสิซับ
เอาไปใช่แหละ
นี่นะฮูนะละน้อย
ฮะ
ได้ฮูนะ
ฮะ นี่
แม่น ขุดบ่ค่อยเป็นน้องละน้อยเพิ่นก็ได้เนาะ ขุดแล้วก็ซับนำพร้อม บ่ค่อยได้ปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ ตอนนี้ก็มันก็ค่ำแล้ว โอ้ โอ้ เพิ่นละตีเพิ่น ต่อ มาหลักเบิ่งคู่เพิ่นก่อน เออ ผู้ ทั้งโตใหญ่เนาะพี่น้อง ผู้ พอป่นแล้วส่ำนี้ สิขั่วเอาบ่ <laughs> โอ้ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้อง จากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อน เพราะว่ามื้อนี้มันก็ค่ำแล้ว มาขุดกะปูยามแลงเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยเนาะ จากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอลาไปก่อน ถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัย ถ้าน้องละน้อยเพิ่นจับกล้องบ่เห็นจั่งใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง โดยจากคลิปนี้ทางน้องแหล่สิขอลาไปก่อน ก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี